สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ปานขวัญแดรี่ฟาร์มนะครับ เขาขลุงบ้านโป่งราชบุรีนะ เรามาเป็นครั้งที่2แล้วนะ
เดี๋ยวมาดูว่าข้างในจะมีอะไรให้ทำบ้าง
มา ดูที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีลูกวัว
ป๊าป๊า
ครับ
ห้ามอุ้มกระต่ายไหนกระต่าย
ไม่ได้ดีเขาเดินมาหา
น่าจะ เขาน่าจะยากกินนมบีมน่าจะรีดนมวัวตรงนี้แหละครับ3 โมงก็จะมีรีดนมวัวนะครับว้าว
หมาเขาหลับหรือเปล่าหมายืนนิ่งจังบีมบอก
ฮะ อย่าบีมอย่าอยู่ใกล้นะถ้าคนดูแลมาไม่อยู่ป๋าเสียวมันดีด แต่มันหลับหรือเปล่า น่าจะหลับบีสามารถยืนหลับได้นะมา
ไปรีบถือไฟ นี่ไง
อ่ะโอเคมาเรามาดูแพ็กเกจกัน
ครับอันนี้จะเป็น แพ็กเกจกิจกรรมนะครับ ก็คือถ้าเป็น full set เลย 450 บาทก็คือ ถ้ามาเป็นครอบครัวก็คือซื้อแค่เด็กคนเดียวนะครับคุณพ่อ
อ๋อ ครับครับ
450 เนี่ยจะมีรีดนมวัว มีทำไอศครีม มีขี่ม้า มีเก็บไข่ แล้วก็มีเซตตะกร้าป้อนอาหารสัตว์อย่างนี้ให้อีกหนึ่งชุดนะครับ น้องบีมเอาเซตนี้เลยนะเซตใหญ่เลยนะ
เอาเซตนั้นเลยครับ 450
เซต A ครับเดี๋ยวรับอุปกรณ์เลย
โอเค
น้องเอาไม้ไอติมให้หน่อย
นี่
ได้3 โมงแล้วก็
ไม้ติมนี่เขาจะเขียนบอก
ไอติมก็เดี๋ยวเราเอาตั๋วไปให้น้อง พนักงานด้านในร้านนะครับ
เราให้นมวัวก่อน
ไปให้อาหารสัตว์ก่อน
ขวดนมขวดใหญ่ไปให้อาหารสัตว์ก่อนไป
ครับ
มากินนมบีมเร็วตะกร้าระวังฮุบเขาแอบกินนะ
ตัวนี้เขาเห็น
มากินเลย
ตัวนี้น่ารักจังเลยกินนม
โอ้โหดูด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใหญ่ดูใหญ่ บีมจับดิให้ลูกจับดิบีมจับจับเองจับดีๆจริงเหรอ
หนักหนักเขากดลง น่ารักอ่ะ
ดูดใหญ่เลยอะโชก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 
งำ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 
โชกโชก
โอ้อร่อยจัง
อ้าวแล้ว เหลือให้ตัวนั้นกินมั้งเนี่ย
ไม่เขาไม่กิน
เหรอ
ถ้าเขากินเขาลุกแล้วน่าจะอิ่ม
อิ่มเหรอ
งำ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 
งำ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 เอ้า นมพุ่ง
กินดีๆดิลูก อุ้ย
เนี่ยลายนี้เลยลายที่อยู่ข้างหน้ากล้องนมหนองโพอ่ะ เขาดึงแรงแค่บีมสู้แรงไม่ไหวใช่ไหม
ใช่เขาดูดแรงแล้วเขากดลงไง
อ๋อเขานึกว่านมแม่เขา
กัดแรง
<laughs> ไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำร้ายหรอกวัวตัวเล็ก
คนเหมือนถังทอง
ดีดไม่เป็นหรอก
ขนเหมือน
เนี่ย
ถังทอง
ขนนิ่มขนนิ่ม
โอ้น่ารักจังจมูกขาว
ตอนหนาวหนาวถังทองกอดก็อุ่น
หมดแล้ว
ดูดิจมูกชมพูเลย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ โอ้จะเอาอีกอ่ะ
หมดแล้วลูก
พอหมดแล้วให้เขาดูดิว่าหมดแล้ว
เนี่ยหมดแล้ว
เดี๋ยวสั้นแล้วหิวนะ
เนี่ย
<laughs>
โอ้
หมาบอกโอ้ขอบใจมากเลยบีม ย่าหวานมากเลยบีม
เขาร้องไห้
เขาบอกเศร้า
ครั้งเนี้ยน้ำตาไหล
เศร้าไม่มีใครมาขี่ฉันเลย กินใหญ่เลยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
เด็ก
ขออันยาวๆได้ไหมอันสั้นไม่เอาอ่ะ
ขออันยาวๆไม่ต้อง
เอา
สั้น
กลัว เขาไม่กัดมือบีมหรอก
ดูวัวมาแอบมอง
น่ารักลูกพี่กินไหม
แม่บีกับสัตว์นี้เขาจะ สีกันนะเพราะแม่บีนี่ให้อาหารสัตว์บ่อยไม่กลัว ให้อาหารหมูให้อาหารหมูอาหารไก่ก็ให้ในนี้ละบี บีให้ไก่ก่อนก็ได้สงสารเขามาให้บีมให้อะ
อาบีม
บีมหยิบออกมา
โปยโปย
โอ้ย
เนี่ยกินแล้ว บีมไม่ต้องกลัวเขาไม่จิกเขาไม่จิก
ไม่ถือให้
มาแล้วมาแล้ว มาโปรยตรง
เป็ดก็มาด้วย
อ้าวแล้วเป็ดกินอะไรอ่ะ
เขากินด้วยกันอ่ะ
จริงเหรอเอาแล้วบีมโดนลุมแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
บีมมาให้ปล่อยไปทำไม
แม่บอกไม่ดุไง
ไก่บอกสบายเลยอาหารหก
แม่
หยิบอย่าเลยลูก
บอกว่าไก่ไม่ดุไง
ไม่ดุหรอก
ไม่ดุเลยบีมมากลัวไปเอง
ตัวขาวนะ
กินโหดกินโหดกินโหด แงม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  เฮ้ยทำไมลูกเป็ดขนเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่นั่นลูกไก่
อ้าวเหรออ๋อไก่ไก่
นี่ลูกเป็ด
ลูกเป็ดไปไหนลูกเป็ดนี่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 ลูกเป็ดไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ลูกเป็ดลูกเป็ดเฮ้ยให้เขาดิเขา
ตัวเล็ก
ลูกเป็ดอยากกิน
บีเข้าใจบีมแล้วเขาชก
ชกดึงไปเลย บีมตกใจบีมปล่อยเลย
เมื่อกี้ เขาชกมานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไหนไหนไหนสาธิตเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ยังไง
เนี่ย <laughs> แล้วของเขา
อ๋อ บีมตกใจปล่อยเลย บีมบอกเป็ดงับเป็ดงับเป็ดงับ
เอ้าแกล้งลูกทำไม
หมูรอแล้วดูดิ บีมแล้วของพี่ล่ะบีมพี่รอนานแล้วบีมยังอุ้ยดีใจดีใจดีใจ
โอ้
ไม่พอแน่เลยขวดเล็ก
แบ่งกันนะ แบ่งกันแบ่งกัน
สัตว์แรงดีบีมจับบีมยื้อแรงไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้
ยื้อไว้ก่อน
หมดแล้ว
พอยื้อไม่ไหวปล่อย หมดแล้ว
ยังยังเหลืออยู่
โอ้อร่อยมากเลยแม่บีขอบคุณมากเลยครับให้อาหารผม
กินกันเรียบร้อย
ฉลาดนะเห็นคนเดินเข้ามานี่เอาเลย กระโดดขึ้นมารอเลย
หมดเร็ว
เร็วจัด
เร็วไหม
เร็ว
แกะกินอะไรอะเขาไม่มีอาหารนะ
น้องเด็กแบบไปกิน
เป็นไงบีม <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปเก็บไข่ไก่นะ ไปบีม
มาแล้วเป็ดบอกมานี่เอาอาหารมา
เขากงบีมไปเก็บเลยบีมไปเก็บเลย
กลัวไก่วิ่งเข้ามา
นี่
ฮะ
ชาร์จ
ตอนนี้ไก่ไม่อยู่แล้ว
มีไก่ปะ
ไก่ออกไปอยู่ข้างนอกหมด
จริงเหรอไหนขอดูไข่ก่อน
เราก็จะมาเก็บไข่ครับ
หุย
โอ้
โอ้ยเราไม่อดตายแล้ว
ยอุ้ยอุ้ย
เราไม่อดตายแล้ว
ไก่มา
วีเราไม่อดตายแล้วบีมเราเจอกับดงไข่ไก่
เก็บมาเลยครับ
ถ้าฟักจะมีลูกเหรอ
โอ้
ใช่ไหม
เอาลูก
ถ้าเขาจะเป็นตัวเนี่ยแม่เขาต้องมากกให้เกิดความร้อนครับ เก็บมาเลย4 ใบ ว้าว
ถ้าเกิดเก็บตอนไก่อยู่อะ
ไก่ก็จิกไงเขาก็มาจิกเรา
เราล่อไก่ออกไปแล้วไงเราอาหารโรย
ใช่ใช่ใช่ ว้า
อ๋อได้ไก่ไข่ไก่ไปทำกับข้าวแล้วครับ
ว ได้แล้ว ปิดไว้แล้วเราก็ใส่ตะกร้าพอแล้วบีม4 ใบพอ ไหน
อุ้ยแม่มันมาแล้วเร็ว
เอาบีมเอาแล้วออกไม่ได้แล้วงานงอก งานงอกแล้ว
เจ้ามาขโมยไข่ข้า
เอาแล้วเอาแล้ว บีม <laughs> บีมทำอะไรไหนบีมลองดิบีมลองทำท่าหยิบไข่ดิเขาจะมาจิกปะ เร็วเร็วบีมขโมยไข่แล้ว
ไม่สน
ไม่สนไม่สน
ฉันจะไป
ว่ากินอาหารดีกว่า อ่ะไปเราเอาไปให้เขา มาตอนนี้เรามาขี่ม้ากันให้บีมขี่ม้าก่อนนะครับนี่เอาไม้ติมที่เขียนว่าขี่ม้าให้พี่เขา โอ้โหพี่เขาแข็งแรงอะอุ้มบีมไหวไหม <laughs> ไปแล้วครับ กัดพา เดินไป หมานี่อย่าไปอยู่ขาหลังนะครับเดี๋ยวเขาดีดเอา บีมจับไว้ กระเด้งไหมบีมกระเด้งไหม ใช่ตัวนี้ป่ะพี่ที่น้องเขาขี่ครั้งที่แล้วอะอ๋อตัวนั้นตัวเมียใช่ไหม
ตัวผู้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ตัวไม่ ป้าเขาเจอว่าตัวเดิมนี้ตัวไม่ครับ ว้าว
ตัวครับ
ตัวเก่าหายไปไหน
ตัวเก่าไม่รู้ดิถามพี่เขาดิ เดี๋ยวเราจะขี่ม้าพันรอบนะครับ ขี่จนมืดเลย <laughs> พูดเล่นเป็นไงเป็นไงบีมความรู้สึก ยกเยบอ่ะยกเยบอ่ะ
เหมือนช้างกระทืบเท้าใส่อ่ะ
<laughs> นี่ถ้าเขาวิ่งนี่กระเด้งกว่านี้อีกป๋าจะบอกให้อุ้ยอันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นจริงหรือต้นปลอมเนี่ยผลอ่ะ โอ้ยขึ้นบนบ้านไปแล้วหมาเข้าบ้านไปแล้ว
โอ้
bye bye บีม bye bye บีมโชคดีนะป๋าไม่ตามไปนะป๋าอยู่ตรงนี้ <laughs> บีมกวดตก ตอนหมาขึ้นเนินไปไง
มารู้สึกเหมือนได้เล่นเกมอยู่แล้วมันกระตุก
<laughs> เล่นเกมอยู่แล้วมันกระตุกแล้วตอนลงอะ
ตอนลงอ่ะ กระตุกยิ่งกว่าเดิม
โอเคครับ ครบลงได้ บีมเดินมาข้างหน้าบีมเดินมาข้างหน้านี่ โอเคขอบคุณครับ ไปหาแม่
ดูอะไรรู้
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น อะไร ตัวอะไร
ไดโนเสาร์
ฮะ
ไดโนเสาร์
ไหน เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อะไรอะ ขนอะไรหรือเปล่าแต่เนี่ย หิวแล้วกินส้มก่อน
ผลอะไรล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ กิ้งก่า
ตัวอะไร
ให้
กิ้งก่า
ดูกิ้งก่าป่าไปดูลูกอะไร
กิ้งก่ากิ้งก่าอยู่บนต้นไม้
เนียนเลยนะเหมือนกิ่งไม้เลยอะ
เนียนเลยเนียนเลย
ตาย
เห็นปะ
เห็นแล้ว
แต่ตอนเนี้ยเราหิวส้มอะไปกินส้มก่อน
แม่แล้วถ้าอยู่ดีๆกิ้งก่าร่วงใส่หัว
อุ้ยเนี่ยส้มสดๆจากต้นเลย
นี่ไง นี่
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้
ว้าว
กระจกวิเศษ
ต้นส้ม
มีกระจกวิเศษด้วย
ไปส่องกระจกสิเพื่อจะวาร์ปไปที่อื่น เหมือนเกมอะเหมือนเกม Roblox อะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด
อุ้ยอันเนี้ยผลจริง <laughs> หัวโคกตัว
ใหญ่เลย
ไม่ดู
นี่เขาเรียกต้นน้ำเต้านะ
เหรอแต่สวยดีน้ำเต้า
เนี่ยที่แม่ให้ป๋าปลูกป๋าบอกแม่
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกินก่อนครับแม่บีบอกว่าร่างกายต้องการคาเฟอีนนี่เขาก็จะมีร้านกาแฟนะครับบ้าบอสตูดิโอ เนี่ยร้านกาแฟครับ นั่งนู่นอะไรล้มๆ
ป๋ากินไหม
ไม่กินมีชิงช้าให้นั่งด้วยนั่งได้เลย มีชิงช้ามีไม้โยก นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของร้านบ้าบอสตูดิโอนะครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละ บรรยากาศดี
จะเล่นชิงช้าแบบแรงที่สุด
อย่า ตกข้ามร้องไห้นะ อ้าวเริ่มได้ รับผิดชอบตัวเองนะครับตกห้ามร้องไห้
ยกขาขึ้นด้วย เดี๋ยวขาไถ่ลูกเปื้อนหมดแล้ว
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบเอาแรงกว่านี้
เองวันนี้
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
เดี๋ยวลูกใหญ่ท้อง
แรงที่สุด <laughs> บอกแล้วไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวคว่ำ แม่บีสั่งอะไรครับ
อเมริกาโน่ไม่หวานครับ
ไปถึงเวลาทำไอศครีมครับ ไป ว้าวมาแล้วครับอุปกรณ์การทำไอติม
น้ำแข็ง รู้แหละทำไมแข็งที่นั่นเลยน้ำแข็ง
มีน้ำแข็งมีเกลือ มีนม
อันดับแรกนะคะให้เทเกลือใส่ในน้ำแข็งให้หมดถ้วยเลย
นะฮะ บีม ฟังพี่เขาแล้วทำตามพี่เขา
ทำตามเลยครับเอาเกลือใส่ในน้ำแข็งให้หมดถ้วยเลยเทลงไปเลย
เทเลยอ่ะ
น้องบีมชอบตักมากกว่า
เท
ค่ะแล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันเลย
คนให้เข้ากันมันจะได้เย็นๆดี
ก็นำถ้วยนี้นะคะกดลงไปในน้ำแข็ง
อันนี้อะไรครับ
เทนมครับ
อ๋อนม
ลงไป ก็วิปครีมลงไปด้วย
อันนี้วิปครีมเหรอ
ใช่
ครับ
ใส่ลงไปครับ
ก็ใช้ตะกร้อมือนะคะคนไปเรื่อยๆเลย
ตะกร้อมือ
เวลาที่คนนะคะเราก็จับแค่ถ้วยด้านนอกค่ะไม่ต้องจับด้านในปล่อยให้มันหมุนตามที่เราคนไปได้เลย
ถ้วยข้างในไม่ต้องจับถ้าถ้วยข้างในหมุนปล่อยไปเลย นานไหมครับกว่าจะแข็ง
ก็
โทโบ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  โทโบ ช่วยแม่คนมั่งช่วยแม่คนมั่ง
แข็งแล้ว
แข็งแล้วไหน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 เอาตะกร้อขึ้นมาดูหน่อยว้าว
น่าแหละ
ไปตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ออกมาเลย
ถ้าแข็งกว่านี้แตะไม่ออกเขาบอกนี่ก็เริ่มแข็งแล้วเนี่ย อุ้ย Amazing อ่ะ
ว้าว
ระวังกระเด็นเลยนะบีม ว้าว โอ้ ว้าว
กินเลย
โอ้ยังใส่ถ้วยกันใส่ถ้วยกันใส่ถ้วยกัน อุ้ยน่ากินนะขาวจั๊วะเลยขาวจั๊วะเลย
เป็นเกล็ดแล้ว
นี่ขั้นตอนนี้ถ้าให้บีมทำเองอะบีมไม่ได้กิน
เละ เละช่วย
ตักมันขึ้นนะ
หวาน
ใส่เกล็ดใส่เกล็ดใส่เกล็ด ค่อยๆโรย
บีมโรยหมดเลยเหรอ งำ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 
นี่ครับ
มาท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้งคุกกี้คุกกี้ จิ้มจิ้มเข้าปากได้เลยบีม
ได้เลยครับจะใส่
จะใส่หรือจะจิ้มกับไอติมก็ได้ เลี้ยงบีมกินเลย งำ ชื่นใจ อร่อยป่ะบีมถามจริงอร่อยเหรอภูมิใจไหมฝีมือตัวเองอะภูมิใจเหรอ โอ้กินหมดแล้วครับ นี่น้องๆดู อร่อยจัดหมดเลย แล้วก็เนี่ยขนาดบีมกินไอติมไปหมดแล้วนะ ที่ ชามที่ใส่น้ำแข็งอะ เป็นหม้อเหมือนตู้เย็นเลยอะ
เกล็ดนี่ในนี้ยังเป็นเกล็ดอยู่
หลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จนะครับก็ถึงเวลารีดนมวัว มา เรามารีดนมวัวกันครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของบีมนะครับรีดนมวัว พี่เขาจะสอนให้ก่อนนะครับ3 โมงนะตอนเนี้ยอุ้ย บีมหัวเราะใหญ่เลย
ล็อกบีบปล่อย
ไอ้ยอ อุ้ยพุ่งแรงมากเลยอ่ะ โอ้ดูน้ำนมในถังดิ เขาจะไม่ถีบนะพี่นะ
ไม่ถีบ ล็อกบีบปล่อย บีบปล่อย
จะทำได้
ได้
ลองดูสิให้พี่เขาสอน
เอานั่งนั่ง เดี๋ยวเอาเลย ล็อก
แล้ว
แล้วไงออกแล้ว นั่นแหละนั่นแหละเอาอีก
แล้วก็
มันไม่เจ็บเหรอ
เอาอีก ไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้โหมือบีมเบาจะตายโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ล็อกบีบปอย
ทำไมมันออกน้อยจังอ่ะ
เอาเปลี่ยนได้
อ้าวบีมไม่ใช่มืออาชีพนี่
ล็อกบีบ
ดูแม่ดิดูแม่เลย
ล็อก
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะรีดนมวัวด้วย พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
นั่นน่ะ
บีมอ้าปากเลยแล้วก็สดสดสดจากเต้า ว้าววัวบอกบีมรีดไปเลยฉันกินข้าวอยู่ฉันไม่สนใจอ่ะกินรีดไปเลยอ่ะทำฉันเจ็บ เอาเขาไอเขาไอ
เขาไอเขาไอ
เขากินเยอะไม่หน่อยเลยไอ
เอาผัดกันเลยล็อก
สองเต้าสองเต้าโอ้
ปล่อย
พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
โอ้ย โอ้ แล้วนั่น
โอ้ยังเท่อะ
มีพนักงานรีดนมวัวนะครับ
แล้วก็รีดนมวัว
จ้างมานี้
นี่ค่าตัวข้าวสามมื้อครับ
นมคนเยอะ
บีม เขากินเสร็จแล้วนะเขาบอกว่ารอนานแล้วบีมหลับแล้วเนี่ยกินเสร็จหลับเลยดูดิ
เนี่ย
พอยัง ยังมันอยู่ยังมันอยู่ อุ้ย บีมนมโดนขาเลย มาโอเครีดเสร็จแล้วเดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวเรายกกินเลยเอาไหม ยกถังกินเลยกินเลย
เขาต้องไปผ่าน
กินในถังเลย
กระบวนการก่อน
อ๋อ
ตัดเชื้อราอะไรก็ไม่รู้
สดๆจากเต้าไง เนี่ยเอาไปต้มนะยังหอมเลยบีมเอ้ย โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดูหมาดิหมาสวัสดีพงกหัวอยู่นะ โอเคโอเค
ได้นมมาด้วยนะครับตอนนี้
นี่ซื้อนมกลับบ้านเนี่ยแม่บีซื้อมากี่ขวด
ซื้อมา10 ขวด
ฮะกินทันเนาะ
ชอบกินอร่อย